ประเพณีแห่ผีชูชกหนึ่งเดียวในไทยของพี่น้องชาวสองแควจังหวัดพิษณุโลกคุณผู้ชมคะจุดเด่นของประเพณีนี้นะคะนอกจากจะแฝงไปด้วยความน่ากลัวในขบวนแห่แล้วยังพบว่ายังได้รับความสนุกสนานและรอยยิ้มไปในคราวเดียวกันด้วยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหนึ่งเดียวในประเทศไทยกับประเพณีแห่ผีชูชกของชาวบ้านนะคะในตำบลหนองกระเท้าอำเภอนครไทยที่จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะคะเราเห็นชาวบ้านได้ร่วมกันจัดขบวนแห่กองผ้าป่าและเครื่องกันเทศมหาชาติกันชูชกตามระยะทางหนึ่งกิโลเมตรเด็กๆก็ร่วมแต่งชุดไทยมาร่วมเดินในขบวนด้วยสนุกสนานนะคะทำขึ้นเพื่อนำไปถวายที่สำนักสงฆ์หนองสองเท่านั่นเองค่ะ โดยมีตัวแทนชาวบ้านแต่งกายเป็นชูชกกันหาชาลีนี่นะคะนางมัตซีโอ้โหน้องผู้ชายคนนี้นี่มันอย่าบอกใครเลยนะคะ นี่คุณผู้ชมแต่ที่เป็นไฮไลท์เรียกความสนใจนะที่เราพบเห็นก็คือผีชูชกหรือชูชกเหลืองจำนวนเจ็ดคนมาแล้วค่ะสีเหลืองๆนี่นะคะที่ได้นำผ้าเหลืองสีเดียวกับจีวรของพระสงฆ์เลยนะเอามาแต่งกายเหมือนมัมมี่อะค่ะแล้วก็สวมหน้ากากผีเดินร่วมในขบวนแห่แบบนี้ก็สร้างความสะดุดตาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ระหว่างที่เดินไปนะคะเขาก็จะเต้นรำไปตามเสียงเพลงของรถแห่ด้วยนะคะแล้วก็ไปหยอกล้อกับชาวบ้านที่ยืนดูขบวนแห่ทั้งสองข้างทางกันอย่างสนุกสนานนี่แหละที่บอกว่าแม้จะน่ากลัวแต่ก็แฝงไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานเต็มเปี่ยมจริงๆค่ะ เราไปเจอนายพจนาถมณีณัฐกุลนะคะท่านเป็นกำนันตำบลหนองกระเท้าก็เล่าถึงประเพณีแห่ผีชูชกนะคะว่าก็เป็นการสืบสานประเพณีของชาวบ้านในตำบลหนองกระเท้าที่มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและที่สำคัญมีที่เดียวในประเทศไทยค่ะ โดยผู้ที่จะแต่งตัวเป็นผีชูชกนะคะก็จะมีพิธีบอกกล่าวปู่ย่าตายายขอขมาพระรัตนตรัยก่อนแต่งตัวพร้อมกับให้พระสงฆ์ประพรมน้ำมนต์ให้ก่อนทุกครั้งค่ะ สำหรับพิธีแห่ผีชูชกร่วมงานบุญเทศมหาชาติของจังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ เขาได้พร้อมใจกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีก่อนเทศกาลออกพรรษาหนึ่งสัปดาห์นะคะเพื่อนำกองผ้าป่าและเครื่องกันเทศไปถวายที่สำนักสงฆ์หนองสองเท่าค่ะโดยของทั้งหมดนะคะทางสำนักสงฆ์ก็จะนำไปใช้ในการจัดงานเทศมหาชาติพระมหาเวสสันดรชาดกสิบสามกัน หนึ่งพัน พระคาถาที่จะจัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะซึ่งก็ตรงกับวันออกพรรษาปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะอีกไม่นานเกินรอนะคะคุณผู้ชมสายบุญนะคะไม่ควรพลาดนะคะก็ไปร่วมสืบสานอัตลักษณ์ของประเพณีแห่ผีชูชกหนึ่งเดียวในไทยที่จังหวัดพิษณุโลกกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ